ครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในรายการของเรา วันนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่าน สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงชะตาของท่าน ในช่วงนี้ เป็นช่วงของเดือนมีนาคม จะมีทั้งโชคมีทั้งลาภ สมกับคำว่ามีนา ท่านเคยอยากจะได้อะไรท่านก็จะได้ ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่าน จะไปติดต่อเกี่ยวกับการงาน ท่านก็จะได้พบกับสิ่งที่ดีๆและก็จะสมความตั้งใจของท่าน ท่านก็จะเจอผู้คนอีกมากมาย จะมีกิจการงานให้ท่านทำอยู่ตลอดในช่วงนี้ มีทั้งงานหนักและก็งานเบา บางทีก็เป็นงานที่เร่งด่วน งานบางอย่างนั้น ก็เป็นงานที่ลำบากแต่ท่านก็ต้องพยายามทำมันจนได้ โดยที่ไม่ติดไม่ขัดอะไร ทำจนมีความชำนาญและมีความสำเร็จ บางท่านบางคนนั้นก็รู้สึกว่าเบื่องานที่ท่านทำอยู่อยากจะเปลี่ยนงานหรือว่าอยากจะไปหางานใหม่ สิ่งที่ท่าน แบ่งใจออกไปนั้นก็อย่าเพิ่งใจร้อน ถ้าหากว่าท่านตั้งใจทำไปก่อน ก็ขอแนะนำให้ ท่านนั้นพยายาม อย่าเพิ่งเบื่องานให้มันทำไป เพื่อต่อไปจะดี หรือท่านใดนั้นจะทำการธุรกิจ อะไรใหม่ๆหรือว่าเปิดร้านค้าใหม่ๆก็ขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งทำในช่วงนี้จะเป็นการดีก็ขอให้ท่าน รอไปก่อนรอไปจนถึงเดือนเมษายนปลายปลายเดือน พอถึงเดือนเมษายนปลายปลายเดือนนั้นในช่วงนั้นจะเป็นโอกาสที่ดี ท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยให้กำลังใจและ จะมีคนมาคอยสนับสนุนท่านอยู่ เรามาดูในด้านของการเงิน ของชาวราศีเมษกันบ้าง การเงินนั้นจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะไม่ติดไม่ขัดท่านจะทำอะไรหรือว่าจะจ่ายอะไร ก็จะไม่ขาดมือเงินทองของท่านนั้นก็ จะได้มาจากการที่ท่าน ทำเข้าไว้ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรือว่างานใหญ่ ก็จะมีรายได้ เป็นเงาตามตัว ช่วงนี้การพูดการจานั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ท่านพูดดี พูดเพราะ ก็จะเป็นเงินเป็นทองใครได้ฟังก็จะนิยมชมชอบ แล้วท่านก็ มีความสุขต่อไปนี้ดูดวงของท่านนั้นในช่วงนี้จะมีเสน่ห์อยู่มาก จะมีเสน่ห์ในตัวของท่าน หากว่าท่านจะเอ่ยปากขอร้องอะไรท่านก็จะได้ ดังความที่ท่านตั้งใจหรือว่าท่านเสนอมา ถ้าหากว่าเราพูดดีก็จะมีคนคอยช่วยเหลือค้ำชูท่านอยู่ สำหรับรายจ่ายนั้นก็จะมีอยู่บ้างในช่วงของกลางเดือนเมษายนนั้นท่านจะมีรายจ่าย ท่าน จะคิดที่จะทำอะไรหรือว่าจะซื้อของใหญ่ๆก็ต้องคิดดูให้ดีๆถ้าสิ่งไหนที่ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งไปซื้อ ก็ขอให้ท่านชะลอซื้อไปก่อนจะเป็นการดี ถ้าสิ่งไหนจำเป็นก็ค่อยซื้อ ก็ถือว่า ภายในช่วงของเดือน เมษายนนั้นไปจนถึงเดือน พฤษภาคม แต่ละเรื่องนั้นก็ เป็นการที่เรียกว่าชาวราศีเมษนั้นก็จะมีเรื่องมีราวที่ดีๆเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินเข้ามาในช่วงนี้ท่านจะมีเงินไหลเข้ามาทุกช่องทาง บางท่านนั้นก็อาจจะได้จับเงินก้อน ก็อาจจะเป็นไปได้ ส่วนในด้านของโชคลาภนั้นชาวราศี เมษนั้น ในช่วงนี้ท่านอาจจะได้ลาภมาจาก ลาภลอยหรือการเสี่ยงโชคในเร็วๆนี้บางท่านก็อาจจะได้ลาภมาจากเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้อง ก็เพราะว่า ดวงของท่านนั้นจะได้ลาภจากคนที่ติดต่อกันอยู่เสมอก็เป็นไปได้แต่บางครั้ง ก็ไม่ใช่ว่าจะได้มาแต่เงินอาจจะได้อะไรอีกหลายอย่างเข้ามาในชีวิตของท่าน ก็มีเช่นการงานใหม่ๆได้เข้า หุ้นส่วนที่ดีๆกับคนอื่น หรือได้เลื่อนตำแหน่งที่ดี บางท่านก็ได้ปรับฐานะเงินเดือนใหม่ นี่ก็ถือว่าเป็นโชคดีและเป็นลาภอีกอย่างหนึ่ง ในด้านของความรัก ของชาวราศีเมษนั้นในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านเจอเนื้อคู่ ที่ดีก็จะเป็นคนที่มีฐานะที่ดีเป็นคนรักจริงพูดจริง และอยู่ในศีลอยู่ในธรรม ไม่เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนที่รักเดียวใจเดียว ถ้าได้อยู่ร่วมกินกัน ก็จะมีความสุข จะมีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง ความอบอุ่นก็จะมีตลอดไป สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้ว ให้ท่านนั้นระมัดระวัง คำพูดคำจา จะมีการกระทบกระทั่งกันได้ จะพูดจาอะไรก็อย่าใช้อารมณ์ ค่อยๆพูด ค่อยๆจากัน และทุกอย่างก็จะกลับมาดีเอง เรามาดูในด้านของสุขภาพกันบ้าง ชาวราศีเมษในช่วงนี้ ร่างกายของท่านนั้นบางท่านก็แข็งแรงดี บางท่านก็อาจจะมีโรคประจำตัว ในช่วงนี้ก็ต้องคอยระมัดระวังอาจจะต้องเจอกับปัญหาเก่าๆกลับมาอีกครั้ง จะทำให้ตัวท่านนั้นต้องไปพบหมอกันบ่อยครั้ง ถ้าหากว่าท่านอยาก หรือว่าท่านผู้ที่มีอายุมากก็ขอให้ท่านระวังการลื่นล้ม การพักผ่อนก็ขอให้ท่านนั้นพักผ่อนให้เพียงพอ เวลา มันตรวจสอบสุขภาพบ่อยๆจะเป็นการดี จะมีการปวด หลังปวดไหล่นั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา เราก็หมั่นปฏิบัติตามที่แพทย์สั่งหรือหมอสั่งจะเป็นการดี ในด้านอุบัติเหตุนั้นถ้าหากว่าท่านใด ทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ก็ต้องคอยระมัดระวังอีกเช่นเดียวกัน มิเช่นนั้นจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้ การสัญจรไปมาอีกเช่นเดียวกันในช่วงสงกรานต์นี้ให้ท่านระมัดระวังในการขับรถใช้รถใช้ถนน ถ้าหากว่า ท่านไม่ประมาทเหตุการณ์เหล่านั้นก็จะไม่เกิดขึ้น การคบคนก็ขอให้ระมัดระวังคนหลอกลวง จะมีคนบางคนจะไม่ซื่อตรงกับเรา เรื่องเงินเรื่องทองนั้นอย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมมากนัก จะทำให้ตัวเรานั้นต้อง เสียเพื่อนเสียพี่น้อง ก็เพราะเงินก้อนเดียว ท่านฟังกันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ฟังกันแล้วก็ช่วยกดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ๆอีก เราก็จะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปครับ